จบตรงนี้แล้วครับลุง
แต่พวกนี้มันก็รอมึงอยู่นะ
พวกไหนครับซาเวทครับ
เราไปเดินเล่นนะเดินเล่น กับทุกคนในเนี้ย
ปืนยืมโทรศัพท์ดีน้อง
มึงไม่อยากเจอพวกนี้หรอ เนี่ยน้องๆในแก๊งเนี่ย พวกกูเนี่ยแล้วก็น้องๆเก่ามึงเนี่ย
อยากเจอ
กูสัญญา คำไหนคำนั้น
แล้วทุกคนจะโอเคไหมครับถ้าผมแบบยังอยู่
แม่ถ้ากูโอเคทุกคนก็ต้องโอเคไม่มีใครขัดคำสั่งกูได้หรอก โอเคว่าทุกคน
โอเคครับ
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 อยากให้มึงอยู่นะ
ผมก็อยากอยู่ทุกคนครับแต่มัน
ตัดสินใจเลยเดินออกไป หรือว่าจะไปอยู่ตรงหน้าผาให้เลือกเอา
หน้าผาโน้นเหรอครับลุง ใช่ไหมครับ
ทางนี้คือ ทางรอด ทางนี้คือไปอีกทางหนึ่ง คิดดีๆ อย่างที่ทุกคนบอกเมื่อกี้เนี่ย
สัญญาที่ไม่ส่งผลดีกับใครไม่ต้องทำก็ได้มั้ง
เฮีย
สเวตไม่อยากพูดอะไรกับเอ็กซ์หรอ
เฮียถ้าเฮียตายผมตายด้วยวันเนี้ย
ไปด้วยครับพี่
ปัญญาอ่อน
จริงครับ ผมอยู่นี่ได้ก็เพราะเฮีย
ถ้ากูแทงมันจะมีใครโกรธกูเปล่าวะ
เออมึงเชื่อกูดิแจ็ค เราให้โอกาสคนเสมอเว้ย กูไม่เคยใส่ชุดนี้เพื่อใครเลยนะ
ชุดนี้มันหมายความว่าไงครับลุง
หมายความที่ดีที่สุดเรา ให้โอกาสคนไง ขาวบริสุทธิ์ ก็ทำเหมือนไอ้สกอตไงไอ้สกอตก็ยังอยู่กับพวกกูเลยไม่มีอะไรเลย ไว้เดินเล่นไว้คุยกัน ตินว่าไงติน
เออผมเคารพการตัดสินใจของเฮียอยู่แล้วครับแล้วแต่เฮียเลย พี่เป็นผู้นำมาก่อนอ่ะเฮก
ใช่เป็นผู้นำมาก่อน คำไหนมันก็ต้องคำนั้นอยู่แบบอยู่แล้วอะ
บางทีก็ไม่จำเป็นอะสำหรับกูไม่จำเป็นอะ สัญญาไว้ทำตอนหลังก็ได้มั้ง ไม่ได้อยากทำเว้ย กะว่าจะเอาออกแก๊งเฉยๆด้วยซ้ำ
ไม่เป็นไรครับลุง
แล้วน้องมึงอ่ะ
ลุงก็ช่วยลบชื่อซาเวดออกไปด้วยครับ
ไม่มันบอกว่าถ้ามึงตายมันจะตายตามไง
มันจะตายได้ไงครับผมไม่ได้สัญญาอะไรกับมันไว้
เอ้ยมึงมาทำสัญญาไหมไอ้สองคนนั้นอ่ะ
ได้ครับ
เนี่ย มาแล้วเนี่ย
มึงจะสัญญาอะไร
ถ้าเฮียตายวันนี้ผมตายด้วยครับ
แล้วใครจะทำกับมึง
ก็เดี๋ยวเรียกพระเจ้ามาทำให้ เดี๋ยวค่าให้ก็ได้
ไปครับมึงขับไปลงไปยืนตรงนั้นนะ
อยู่นั่นแหละ ตายด้วย
โอ้เป็นเท่จัด
ไปลงไปยืนนู่นอ่ะ ฟังกูอยู่เนี่ย
ทาง ลง
ไปลงไป
เอาไงเอ็ก เสียเวลาเนี่ย พวกกูจะได้ไปเร็วๆตัดสินใจ
ครับลุง
มีเรื่องให้ทำเยอะ ถ้ามึงจะเดินไปมึงก็เดินไปไม่มีใครโกรธมึงหรอกปัญญาอ่อนเฮ้ยมึงโกรธมันปะ
ไม่ครับ
ไม่นะครับลุงไม่นะ
ไม่โกรธ
โกรธเรื่องอะไรวะ ยาอ่อน
เออ
It's not fair.
แล้วผมจะรู้จักกับทุกคนอยู่ใช่ไหมครับ
ก็รู้จักสิจะไม่รู้จักได้ไง
มึงก็เอ็กคนเดิมไง
เอ็กซาเวทไง
ใช่เอ็กซ์ซาเวทคนเดิมที่ไม่ได้อยู่ใน
รู้จักเหมือนเดิมไงน้องเอ็ก
พี่ชื่อเดิมไหมล่ะ พี่ก็ชื่อเดิมนะ พี่ก็คือคนเดิมไง
เร็วๆกูจะได้ประชุมกันต่อ
ผมไปแล้ว
เออเจอกันไปพวกมันเลย เจอกันเอ็ก
เจอกันครับ
เจอกันทุกคน
ขอบคุณทุกเรื่องนะครับ
เจอกัน
พี่เจอกัน
เดินให้ถูกทางนะ
เจอกันมีอะไรก็มาหาพวกกูนะ
ดูแลตัวเองดีๆครับพี่
ดูแลตัวเองดีๆพี่
แต่กูขอกระทืบแก๊งมึงต่อก่อนนะ
ตำแหน่งอยู่ไม่นานพี่ตำ
แล้วพวกเรามาเนี่ยมาคุยหน่อยดิ เจอกันเอ็ก
เอ็กเจอกันเว้ย
เพื่อน